สวัสดีค่ะเพื่อนๆชาวอะโทมี่ทุกท่านนะคะขอแนะนำตัวเองก่อนนะคะก็คือชื่อ กัลยา มณีวงษ์นะคะเป็น New Sales Master นะคะรุ่นโควิดค่ะ ขออนุญาตปาดน้ำตาแป๊บหนึ่งนะคะแบบฟังของคุณปาแล้วรู้สึกสะเทือนใจนะคะแต่เรื่องราวของอิมเองก็ ไม่ยิ่งหย่อนไปกว่ากันเลยนะคะ อิมเข้ามาสู่ครอบครัวอะโทมี่ ด้วยตัวของตัวเอง เป็นเรื่องของความเป็นความตายนะคะ เห็นอิมมีชื่อเล่นชื่ออิมนะอิมที่มาจากคำว่า Imperial ลืมบอกนะคะ นะเพราะฉะนั้นเนี่ยไหนๆก็มาอิมแล้วเป้าหมายก็ต้องเป็น Imperial นะคะ ตรงนี้ อิมเท่าที่คุณเห็นรูปร่างดูดีหน้าตาใช้ได้สุขภาพแข็งแรงดูแลองค์ประกอบต่างๆเนี่ยสมบูรณ์แบบทุกอย่างครอบครัวอิมมีความสุขมากค่ะ ฐานะการเงิน ไม่เป็นหนี้ใคร แล้วก็ประสบความสำเร็จในเรื่องของอาชีพหน้าที่การงานยังคงเป็นพนักงานประจำอยู่นะคะ แต่แล้ววันหนึ่งทำให้ความคิดของอิมเปลี่ยนไปมันมีเหตุการณ์เข้ามาค่ะ เหตุการณ์ที่ทุกคนไม่อยากเป็น อิมป่วยหนักหนักมาก เป็นมะเร็งเต้านม ยังไม่พอนะคะยังไม่พอ มะเร็งเต้านมก็ยังชวนเพื่อน อีกชนิดหนึ่งมาอยู่ในร่างกายอิมด้วย เป็นมะเร็งปอด มะเร็งเต้านมและมะเร็งปอดหลังจากที่ทำการรักษาผ่าตัดคีโมหัวล้านเป็นเรื่องที่ เขาเรียกว่ายังไงอะนักรบย่อมมีบาดแผลใช่ไหมคะร่างกายเต็มไปด้วยบาดแผล รักษาตัวโดย เมื่อจบจากการรักษาจากแพทย์แล้วเนี่ยอิมต้องมาฝึกหายใจใหม่ เป็นความยากลำบากมากที่ต้องมา หัดหายใจ ในขณะนั้นอิมก็ มีความคิดผุดขึ้นมาในใจ ไอ้สิ่งที่เราเรียกว่าความสมบูรณ์แบบไอ้สิ่งที่เราเรียกว่าความสำเร็จในชีวิตมันจริงแท้แล้วหรือเปล่า อิมลืมไปว่ายังมีอีกหลายสิ่งหลายอย่างที่อยากจะทำตามความฝัน นะคะ อิมยังมีครอบครัวที่จะต้องดูแล มีอีกหลายๆสิ่งที่เราอยากจะ take care อยากจะช่วยเหลือนะคะอะโทมี่นี้ตอบโจทย์มากเลยเพราะวันที่อิมป่วยมีเพื่อนมาเยี่ยมแล้วก็คงเห็นสารรูปที่มันป้อแป้นะคะเขามอบฮีโมฮิมให้อิมทาน พออิมทานแล้วเนี่ยความรู้สึกของตัวเองคือร่างกายเกิดการเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดี นะคะแล้วเมื่อกี้อิมบอกว่าอิมเป็นพนักงานประจำ อิมทำงานทางด้าน IT ไม่รอดเลยอะโทมี่อิมเข้าไปศึกษา ค้นหาข้อมูลที่มาที่ไปของบริษัท แหล่งข้อมูลของสินค้า จนกระทั่งถึงวิสัยทัศน์ของท่านประธาน อิมศึกษามาก แล้วก็ตัดสินใจ เข้ามาอยู่ในครอบครัวอะโทมี่ต้นเดือนมีนาคม และเป็น sales master ในเดือนมีนาคมค่ะ บนเวทีอันทรงเกียรตินี้นะคะ อิมต้องขอขอบคุณท่านประธานขอบคุณบริษัทนะคะที่ให้โอกาสดีๆ อันนี้นะคะ แล้วก็ขอบคุณสปอนเซอร์นะคะที่เฝ้าอบรมบ่มนิสัย เฝ้าที่จะช่วยเหลือแนะนำทุกคำถามมีคำตอบค่ะ แล้วก็ขอบคุณ partner ที่รักทุกๆท่านที่ช่วยกันฝ่าฟันให้เราพ้นวิกฤตการณ์ของโควิดนะคะ ความสำเร็จของอิมนี้ไม่ใช่ของอิมเพียงคนเดียว เป็นความสำเร็จของทีม เป็นความภาคภูมิใจของทุกๆคนที่อยู่ในห้องนี้และก็ที่ชมอยู่ทางบ้านนะคะ ขอบคุณนะคะ แล้วเจอกันใหม่นะคะ ครั้งถัดไปนะคะ บนเวทีนะคะ ในบทบาทของไดมอนด์ค่ะ สวัสดีค่ะ